นี่เราพร้อมถ่ายใช่ปะ <laughs> สตอรี่บอร์ดเสร็จแล้ว
อืม เอ้ยเราจะมุมกล้องประมาณไหนวะ
เสยมุมเงย
มุมข้างมุมตรง
อืม แมน มุมข้างมุมตรง มุมสไลด์ <laughs> มุมสไลด์
ตัวอย่างการทำคลิปวิดีโอสินค้าแบบไม่เห็นหน้านะคะ
แต่ให้
ตัวอย่างการทำคลิปวิดีโอสินค้าแบบไม่เห็น
ให้อาจารย์คนที่ถูกสัมภาษณ์นั่งเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าแกจะพากันสะดวกแบบไหน เฮ้ย มีคนบอกว่าผมมาแล้วครับพี่ เยส สวัสดีค่ะ บ่เคยจำชื่อช่อง คนน่ารักมันใจนะ ไม่ได้แค่ จำไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเลยจำไม่ได้ คนน่ารักมันใจนะ ชีวิตนี้ สบายจริงๆ ที่สอนเล่นแมปปลูกสวนอ่ะ อ๋อ จำได้แล้ว แต่ว่ามันมีสองคนจำชื่อไม่ได้ อ๋อ นี่สิปัจจุบัน 30,000